ด้านดี ด้านดี ดาวโชค หรือความหวังบางสิ่งบางอย่าง มันยังลอยอยู่ใกล้ๆคุณ ยังลอยอยู่ใกล้ๆคุณ คนเกิดวันอาทิตย์ก็คือเรื่องเงิน เรื่องความสำเร็จบางสิ่งบางอย่าง คนเกิดวันจันทร์ ก็คืออยากจะมี บุญพาวาสนาส่งอำนาจวาสนาบางสิ่งบางอย่าง หรือแม้แต่คนที่ไปเชื่อมสัมพันธ์กับงาน นะคะ คนเกิดวันอังคารก็เรียกว่า เพียรพยายามที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อตนเองเป็นหลักรู้สึกเราคึกคักคึกคืนเพิ่มมากขึ้น คนเกิดวันพุธกลางวันสามารถจัดการบริหารตัวเองได้ดีขึ้นในระดับหนึ่ง คนเกิดวันพฤหัสบดีเรียกว่าความเจริญเติบโตนะคะ บางคนก็รอเครดิต รอบารมี รอชื่อเสียงบางสิ่งบางอย่างอยู่ คนเกิดวันศุกร์เรื่องทรัพย์สินสมบัติหรือการแก้ไขบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับ การสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดขึ้นกับตนเอง คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ค่อนข้างจะมีปัญหาและอุปสรรคมีเรื่องเคร่งเครียดอยู่ในระดับหนึ่ง คนเกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวัน เรื่องงาน เรื่องงาน แต่ละวันเกิด ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ของแต่ละบุคคลที่กล่าวมา คือมันลอยอยู่รอบตัว ยกเว้นคนเกิดวันเสาร์ <laughs> ลอยรอบตัวอยู่อาจจะเป็นการแก้ปัญหาเนี่ยค่ะ แต่ภาพรวมโดยทั้งหมดเนี่ยค่ะ มันเป็นเชื่อมสัมพันธ์ว่าคุณกำลังไขว่คว้าโอกาสบางสิ่งบางอย่าง แต่ ดาวท่านเดินรวน ดาวท่านเดินรวน ถ้ามุ่งมั่นนะคะ ถ้ามุ่งมั่น พื้นดวงส่วนบุคคลดี ก็คงจะจับ แล้วก็สร้างหรือก็ได้สิ่งนั้น ถ้าคนดวงดี อย่าลืมค่ะว่า คือการทำนาย ของหมอดูทุกหมอดูไม่ได้เจาะจงรายบุคคล นะคะ ก็ไม่รู้จะตรงกับใครไม่ตรงกับใครนั่นแหละ จะบอกว่าหมอดูเป็นหมอเดาก็ดิฉันไม่ได้น้อยใจนะคะ ไม่ได้น้อยใจ ในเมื่อโอกาส มันลอยอยู่รอบตัว บางคนดวงดีก็คงจะได้ แต่ ด้านร้าย ความพลาดหวัง ความผิดหวัง ความสูญเสีย มันก็ยังลอยอยู่รอบตัวคุณเช่นเดียวกัน ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก มันยังลอยอยู่รอบตัว จับแล้วมันหลุด จับแล้วมันหลุด บางคนดวงดีจับได้ บางคนดวงดีมากๆ จับได้เยอะ บางคนดวงดีน้อยๆ ก็จับได้นิดนึง นะคะ แต่ในเมื่อด้านร้ายอ่ะมันคือการพลาดหวังการผิดหวังการสูญเสียนะคะ การพลาดหวังผิดหวังสูญเสียคนเกิดวันอาทิตย์ก็เรื่องเงินเรื่องทองนั่นแหละ หรือบางคนมีเงินมีทองไหมแต่ขาดความสุขความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างคนเกิดวันจันทร์โอ้โหตำแหน่งงานอยากกำลังไขว่คว้าเลยกำลังดิ้นรนเลยถ้าเป็นนักเรียนก็อยากเป็นประธานไหมอย่างเงี้ยเป็นต้น นะคะก็ไม่รับเลือกหรือเปล่าหรือเป็นหัวหน้าห้องอย่างเงี้ยเป็นผู้จัดการทำงานบางสิ่งบางอย่างอยู่มันจับไม่ได้ เกิดความพลาดหวังผิดหวัง คนเกิดวันอังคารเรื่องสุขภาพ นะคะเรื่องสุขภาพอาจจะต้องมีเรื่องปวดหัวเยอะ คนเกิดวันพุธกลางวันก็คือตัวคุณเองยังไม่ดั่งใจหรือแม้แต่คนรอบข้างอะค่ะยังยังรู้สึกบางคนยังรู้สึกผิดหวัง กับตัวเอง หรือบางคนรู้สึกผิดหวังกับคนใกล้ตัว คนเกิดวันพฤหัสบดี อาจจะ รู้สึก โอ้ไปวิ่งหาใครที่มาช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วยังไม่ได้รับการตอบรับ หรือบางคนกำลังจะทำเรื่องกู้แล้วก็ไม่ได้ดั่งใจ หรือบางคนผิดหวังกับผู้หลักผู้ใหญ่ไหมคนที่อยาก คือเราไปขอความช่วยเหลือก็อย่าคาดหวังมากคนเกิดวันศุกร์ เรื่องของทรัพย์สินสมบัติเงินทองบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็อาจจะเรื่องที่อยู่บ้านช่องห้องหอไหมหรือบางคน ถูกยึดทรัพย์ไหม คนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์ ถ้ามองในด้านดีตอนนั้นบอกว่าด้านร้ายว่ามันมีเรื่องปวดหัวถ้ามองในด้านดีก็คือคุณก็คงจะสามารถจัดการเรื่องปวดหัวได้ในระดับหนึ่งก็เรียกว่าถ้าคนดวงดีสุดๆก็คงจะเคลียร์บางสิ่งบางอย่างได้แบบลุล่วงคนเกิดวันพุธกลางคืนพุธกลางคืน ก็เรื่องงาน ไหมใช่ เกิดวันพุธกลางคืนนะคะมันคือเรื่องงาน ดังนั้น ไอ้ความพลาดหวังผิดหวังสูญเสียหรือไม่ได้ดั่งใจบางสิ่งบางอย่างอ่ะก็อยู่รอบตัวคุณเช่นเดียวกัน นะคะอยู่รอบตัวคุณเช่นเดียวกัน แต่เหมือนที่ดิฉันบอกว่า ไอ้การที่วันที่สิบหกธันวาคมอะค่ะดาวอาทิตย์ นะคะดาวอาทิตย์ เป็นดาว ที่มาจากเรือนภพที่ดี ของท่านชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ส่งเสริม ในเรื่องของหนึ่งการเงิน ในเรื่องของรายได้ ในเรื่องของการจัดการบริหารในเรื่องของทรัพย์สมบัติบางสิ่งบางอย่างหรือการจัดการคนในครอบครัวบางสิ่งบางอย่าง ตอนนี้ภารกิจมันจะไปตรงนั้นภารกิจหน้าที่หรือกรรมหรือการกระทำของท่านจะไปเชื่อมสัมพันธ์กับการบริหารเงินแล้วล่ะค่ะแล้วก็บริหารคนในครอบครัว นะคะ ถ้าดาวอาทิตย์หมายถึงการเดินทางในเมื่อดาวอาทิตย์มันอยู่ข้างหน้าก็หมายความว่า สำหรับบางท่านก็คงมีเกณฑ์การเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ต้องให้หมอดูทำนายมันสิ้นปี <laughs> ไม่ต้องให้หมอดูทำนาย มันไปแน่ นะคะ ไปเที่ยว ไปทำบุญ ไปตักบาตร ไป ไปทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่าง อ่านใน TikTok อ่านใน TikTok มันมี คนบางจำพวก ไม่มีที่ไป ในช่วงเทศกาล หลายคนกลับเป็นช่วงที่ทำให้ซึมเศร้ามากยิ่งขึ้น หดหู่ห่อเหี่ยว เหงาหงอยมากยิ่งขึ้น มีคนกลุ่มประเภทนี้ด้วย อ่านแล้วก็เศร้าใจในระดับหนึ่ง เพราะว่าในฐานะที่ตัวเองก็มีสังคม มีเพื่อน มีครอบครัว มีลูก มีหลานอยู่อย่างเงี้ยค่ะ หลายคนไม่มีใครเลย จริงๆอ่ะ มันน่าจะมีกลุ่ม คือคนเหล่านั้นนะคะ ควรจะไปเข้ากลุ่มบางสิ่งบางอย่าง เพราะในโลกออนไลน์มันมีกลุ่มให้รวมกลุ่มกันเยอะขึ้นมากเลย กลุ่มสาวโสด กลุ่มหนุ่มโสด กลุ่มท่องเที่ยว กลุ่มไหว้พระทำบุญ ถ้ามันเป็นเทศกาลที่ทำให้เหงา อย่าเหงานะคะ มันมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะ ให้เปิดใจ กับเปิดโลกหน่อย หรือถ้าบอกว่าไม่รู้จะไปไหน มันเป็นช่วงที่ดีมาก การไปปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนาค่ะ ไม่รู้จักใครเลยยิ่งดี ไปปฏิบัติธรรมในวัดไม่ต้องพูดมาก ดีสิอีก อย่าหดหูห่อเหี่ยว อย่านอนอยู่กับออนไลน์มากๆนะคะ มันจะทำให้สภาวะซึมเศร้าหนักเข้าไปอีก มันมีกลุ่มเยอะแยะเลย ยิ่งสมัยนี้ค่ะ คนสมัยนี้ค่ะ อยู่ลำพังแล้วก็โดดเดี่ยว มากมายก่ายกองเลย บางคนมีครอบครัว แต่ก็หมกตัวอยู่ในห้องคนเดียวอะค่ะ แต่ถามว่ายังอยู่ใน safe zone ไหมในความเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นสัตว์สังคมก็ยังอยู่ใน safe zone อยู่ในระดับหนึ่ง ว่าอย่างน้อยมีพ่อมีแม่ถึงแม้ว่าไม่ถูกใจกันทะเลาะกันนู่นนี่นั่นมีผัวมีเมียมีลูกอยู่ไม่ได้คุยกันก็อยู่ในห้องใครห้องมัน ก็ยัง ก็ยังมีสิ่งยึดเหนี่ยวบางสิ่งบางอย่างว่าเรายังมีกลุ่ม เรายังมีกลุ่ม ดังนั้น ยิ่งชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกอ่ะ คุณเป็นราศีประเภทที่ สร้างวีรกรรมมาเยอะ จากอดีตชาติไม่งั้นคุณไม่เป็นราศีพิจิก ลัคนาพิจิกหรอก นะคะ สร้างภารกิจ สร้างวีรกรรมมาเยอะ นะคะ เรื่องความรักความอบอุ่นน่ะ คุณเป็นรองเพื่อนที่สุดในบรรดา สิบสอง ราศีเลย คุณเป็นรองเพื่อนมากๆ รองเพื่อนหนักเข้าไปอีก ไอ้เรือนภพเนี้ย ดวงเมืองดวงโลก ซึ่งไม่รู้ว่าดวงเมืองดวงโลกมันจริงหรือไม่ มรณะ โอ้ ชื่อนี่มรณาเลย มรณัง มรณะ มรณา มรณัง ดังนั้น เราโคตรโชคดีมาก ที่รู้ดวงดาว ที่รู้ว่าเราเกิดเป็นราศีพิจิก ลัคนาพิจิก เราโคตรโชคดีมาก หรือ ถ้ามันเป็นนิสัยแล้วก็พฤติกรรมข้ามชาติข้ามภพว่ากูเป็นสาย introvert <laughs> เป็นสายไม่เปิดตัว เป็นแมงป่องที่อยู่ในรูแคบๆหลืบๆหมกตัวอยู่ในที่ของตนเอง มันก็พูดยากว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะค่ะ มันก็พูดยาก พุทธศาสนาเขาว่าเรา สะสม ชาติมาเป็นหลายๆล้านชาติภพใช่ไหมคะ สันดานเราก็เป็นแบบนั้นมา จะให้เปลี่ยน เอออาจารย์ก็พูดง่ายเดี๋ยวอาจารย์คนหลั่นลา ดูใน Facebook ดูในไลน์ที่ล่อนไปตรงนั้นล่อนไปตรงนี้ เอ้า ถ้าดิฉันเป็น introvert ดิฉันจะสอนคนได้เหรอคะ introvert ก็จะสอนกัน เอ้ย อย่าพูดมากนะ อย่าโชว์มากนะ อย่าเปิดเผยอะไรให้คนอื่นรู้มากนะ คนรักก็มี คนชังก็มี ถ้าเก่งจริงแน่จริง เอาความสำเร็จโชว์คนอื่นไปเลย นั่นก็เป็นเรื่องของ introvert ที่สอนคนอื่น ดังนั้น กลุ่มคนที่อยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย แล้วคุณเป็นราศีแล้วลัคนาที่ที่สร้างวีรกรรมมาเยอะอย่างเงี้ยค่ะ มันพร้อม ที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเองได้หรือไม่ เพราะเกิดกี่ชาติกี่ภพ สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ก็เป็นสัตว์สังคม คุณจะมาหมกตัวอยู่โดดโดดเดียวเดียวเดียวได้อย่างเงี้ยค่ะ ได้ไหมมันก็ได้ สมัยนี้โหมีโลกออนไลน์ให้เขี่ยดู นิสัยพฤติกรรมและสันดานของคุณเขี่ยดูอะไรอะ มีให้ดู มีให้สุข ก็ตัวใครตัวมันนะคะ เล่าให้ฟังว่าไปอ่าน เจอใน TikTok แล้วรู้สึกว่าเศร้าอ่ะ คือเขาเศร้าอ่ะ คือไม่รู้จะไปไหนอ่ะ ไม่มีใครอ่ะ ทุกเทศกาลจะต้องเศร้าอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่อยากไปในสถานที่ที่เป็นอโคจรไม่สถานที่ท่องเที่ยว เดี๋ยวนี้เหมือนที่บอกมันมีการรวมกลุ่มกันเยอะแยะ แต่ถ้าไม่อยากรวมกลุ่ม ถือโอกาสไปวิปัสสนากรรมฐานตามวัดต่างๆ เขามีที่ให้กิน เขามีที่ให้นอน เขามีชุดขาวให้ยืมด้วย หรือถ้าไม่อยากใช้ร่วมคนอื่นก็ซื้อไปชุดขาวนั่นน่ะ กางเกงก็ได้ นะคะ เสื้อยืดก็ได้ ไม่ต้องเอาพิธีรีตรองเป็นแบบโอ้ยครบเสร็จว่าฉันจะไปปฏิบัติธรรมนะผ้าถุงอย่างเงี้ยโอ้ชุดขาวแบบโอ้ยนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากไว้นิดนึงสำหรับใครที่ไม่มีใครแล้วก็อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายแล้วก็รู้สึกว่าทุกเทศกาลเราเศร้า นะคะ หนึ่ง มันมีการรวมกลุ่ม กันเยอะแยะเข้ากลุ่มไหนก็ได้ แต่ดูหน่อยที่ปลอดภัย ข้อสอง ไปปฏิบัติธรรมนะคะ ใน ในฐานะพุทธศาสนิกชน เพิ่มพลังบุญให้เกิดขึ้นกับตนเอง ออกไปข้างนอกได้พบเจอเจอ ได้ฟัง ได้พูด ได้เห็น mindset บางสิ่งบางอย่าง หัวสมองของเราบางสิ่งบางอย่าง มันก็จะเจริญเติบโต แล้วก็อาจจะเห็นมุมมองที่กว้างมากยิ่งขึ้น โลกมันมีหลายมุมมองมาก แต่ธรรมชาติของราศีกรก เอ่อ ราศีพิจิกลัคนาพิจิก มันมีแค่มุมมองแคบๆ มันอยู่ในหลืบ อยู่ในรูไงคะ แมงป่องน่ะ มันเหมือนกบในกะลาน่ะ มันก็จะมีมุมไม่ ไม่เยอะ มากมายก่ายกองเท่ากับคนราศีเมษลัคนาเมษ ไอ้พวกเนี้ย มันขึ้นไปบนหน้าผาค่ะ แล้วก็สอดส่องไปเรื่อยเห็นภาพมุมกว้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสำคัญหนักมาก ถ้าไปเชื่อมสัมพันธ์กับหลักของสมอง สมองยิ่งราศี พิจิกลัคนาพิจิก สมองซีกซ้ายอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหแบบ โอ้ คุณคงจะปวดหัวตลอดชีวิต นะคะ พวกชายสมองซีกขวายังโอเคหน่อย ยังเปิดรับบางสิ่งบางอย่างได้อยู่ แล้วหนักเข้าไปอีก ถ้าใช้สมองพลังหญิงอะ สมองแบบเพศหญิงล่ะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ใช้ลัคนาราศีพิจิก ใช้สมอง ซีกซ้าย แล้วก็ใช้สมองแบบผู้หญิง โอ้โห คงจะปิด แคบๆ เชื่ออะไรแล้วก็เชื่อเลย <laughs> คงจะทุกข์คงจะเศร้าไปอีกแบบหนึ่ง คือจริงๆอ่ะ ดิฉันก็พูดผิดว่าไม่ได้ทุกข์ไม่ได้เศร้า เพราะคนที่เป็นน่ะเขาไม่คิดว่าเขาทุกข์หรือเขาเศร้านะคะ เราไป จัดไปตัดสินเขาเอง ทุกคนก็มีชีวิตแบบของตนเอง ในเมื่อ ทั้งโชคและก็เคราะห์ <laughs> ลอยอยู่รอบตัวคุณ นี้คำทำนายออกไป <laughs> ขอบคุณหลายๆท่านที่นั่งฟังจนเคลิ้มนะคะ ขอบคุณหลายๆท่าน ไอ้การสดับรับฟังอ่ะ ทางหลักพุทธเราเรียกว่าโสดาบัน โสดาบัน นะคะ ตีความง่ายๆ ผู้บรรลุแล้วซึ่งการฟัง นะคะ เพราะว่าหลักพุทธศาสนาเราแยกย่อย จิตภายในตัวของผู้คนนี่เยอะแยะมาก ธรรมชาติสร้างแค่เพศหญิงเพศชายเพศผู้เพศเมีย นะคะ แต่ แต่ วิบากคือผลของกรรมที่เราที่เรามาหลายๆชาติภพใช่ไหมคะ เรามาหลายๆชาติภพเนี่ยค่ะ วิบากคือผลของกรรมเนี่ยค่ะในจิตของมนุษย์น่ะมันมีจิตโอ้โหยักษ์มารเปรตอสุรกายวิญญาณอมนุษย์ วิญญาณพรหมวิญญาณเทพวิญญาณโอ้ชั้นโสดาบัน ชั้นสกทาคามีอนาคามีอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ถ้าพูดถึงคนที่ฟังที่ฉันได้อะค่ะคนที่ฟังที่ฉันได้ซึ่งพูดอะไรเรื่อยเปื่อยก็ไม่รู้ <laughs> รู้ตัวนะคะแต่เจตนาและจำนงพูดให้ท่านฟังในหลายหลายหลายมุมโสดาบันเนี่ยใครที่ฟังดิฉันได้อะมักจะเป็นสายวิชาการ มักเป็นผู้ที่ มีฐานโสดาบัน ไม่ได้ยอนะคะไม่ได้ยอ ไม่ได้ยอ โสดาบันคือผู้บรรลุแล้วซึ่งการฟัง ดังนั้นใครที่ฟังคนอื่นแล้วตัดสินนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะคือคือขนาด อริยะขั้นต้นยังไม่ได้เลย มันจะไปบรรลุนิพพานได้ยังไงบางคนโอ้ยชาติภพนี้ไม่เกิดมาอีกแล้วราศีพิจิกลัคนาพิจิกชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายเออ กว่าจะเคลียร์ได้ กว่าจะเคลียร์กรรมให้ขาวสะอาดสดใสข้างในตะติ่งโหน่งแบบ ใสปิ้ง ไม่เคลือบแคลงทั้งบวกทั้งลบทั้งดำทั้งขาวทั้งแดงทั้งเขียวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้อีกกี่ล้าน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 ชาติ เพราะเกิดเป็นราศีพิจิกลัคนาพิจิกทุกข์เหลือเกินเออนู่นนี่นั่นพลัดพรากสูญเสียอกหักรักกุดเออทุกข์ทรมานอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เกิดละ ไปแล้วชาตินี้ชาติสุดท้ายไปนิพพานดีกว่ามันก็พูดได้พูดได้ ดังนั้น ในเมื่อ ทั้งโชคโอกาสแล้วก็การพลาดหวังผิดหวังยังรุมมารุมมาตุ้มรอบตัวชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคือของคุณอยู่ แต่เมื่อที่เหมือนที่บอกนั่นแหละว่าเอ้ามันมีดาวตัวหนึ่งนะ เข้ามานะคะในหน้าบ้านส่องแสงสว่างบางสิ่งบางอย่างถือว่า อยู่ในช่วงที่ดี ส่งเสริม นะคะในเรื่องของรายได้การเงินการทองอีกด้วย แล้วที่สำคัญ สิ้นปีพอดี Merry Christmas and Happy New Year นะคะ ปีหกเจ็ด เลขหกเจ็ด มันเป็นเลขแห่งความขมขื่น อ้าวปีหกแปด มันเป็นเลขของความหละล้า รวยแบบฟุกๆนะ รวยแบบฟุกๆนะเนี่ยเห็นไหมดาราหลายคนก็เข้าคุกเข้าตารางโอ้ยขมขื่นทุกข์มากเลย บาดเจ็บกันเป็นแถบๆปีหกแปดเลขสวยด้วยเอ๊ะทำไมพูดพศ หวยมันจะออกหกแปดหรือเปล่าเนี่ย ปีหกแปด มันเป็นเลขแห่งความฟุ่มเฟือยหรูหราฟู่ฟ้าหมาเห่าการเงินการทองโอ้ยการกินหรูอยู่สบายนู่นนี่นั่นการถูกหวยด้วยเบอร์การร่ำการรวยด้วยไม่นึกไม่ฝัน อ่าใครจะเป็นเศรษฐี คนต่อไป นะคะ แต่ ราศีพิจิกลัคนาพิจิกของคุณนะคะ ดาวมฤตยูอ่ะซึ่งมันเล็งลัคนาอยู่เนี่ยค่ะ มันยังปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตท่านอยู่อีกห้าปี ดังนั้น ใครที่ชีวิตมันกำลังนู่นนี่นั่นอยู่หรือแม้แต่ชีวิตที่ตัวเองสองปีมานี้ทำไมมันพุ่งผิดปกติ อย่าพึ่งชะล่าใจ อย่าพึ่งชะล่าใจ เพราะดาวมันยังปฏิวัติอยู่อีกห้าปีนะคะ ใครที่มีปัญหามีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยมีนู่นมีนี่มีนั่นอยู่ ก็อดทนกันไป เพื่อพื้นดวงชะตาของท่านดี ท่านอาจจะกลับกลายเป็นผู้อ้าหกแปดมาแล้วนี่ปีหกแปดปีแห่งความหรูหราฟู่ฟ้ามาเห่าความร่ำรวยโดยไม่นึกไม่ฝันปีแห่งกินหรูอยู่สบาย รัสแมนแตน ก็ขอให้ท่านโชคดี ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และที่สำคัญ ในเมื่อด้านดี โอกาสบางสิ่งบางอย่างยังลอยอยู่ข้างๆคุณอยู่ ยังลอยอยู่ข้างๆคุณอยู่ ขอให้จับต้องได้ ในสิ่งที่ตนปรารถนา แล้วในทางพุทธศาสนิกชนเนี่ยค่ะในฐานะที่เราเกิดมาเป็นชาวพุทธ สิ้นปี ถ้าจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากปีชอกช้ำระกำทนทุกข์ทรมานนู่นนี่นั่นหวานอมขมกลืนเข้าสู่ปีแห่งความมั่งคั่งรุ่มรวยหรูหราฟู่ฟ้าหมาเห่า ก็ทำบุญตามโอกาสและตามสะดวกของทุกคนนะคะมาต้อนรับปีแห่งความร่ำรวยกันด้วยความสุขสดชื่น Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ